สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำไข่มดแดงทรงเครื่อง หรือว่าไข่เจียวก็ได้ บางคนจะเรียกเจียวไข่ใส่ไข่มดแดง แต่อันนี้เราทำไข่มดแดงทรงเครื่อง ก็จะคล้ายๆกันแหละค่ะ แต่ว่าเราจะใส่พริกใส่หอมใส่หลายๆอย่าง ก็จะเป็นไข่มดแดงทรงเครื่อง ไปดูการทำกันเลยค่ะ วันนี้จะกินอาหารชั้นสูงค่ะ ไข่มดแดงทรงเครื่อง ใส่พริกขี้หนูสวนพริกแดงซอย แล้วก็จะมีชะอมหอมแดงหอมใหญ่ค่ะ เอามาซอย ผสมกัน จะใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ใครชอบรสดีก็ใส่รสดีได้นะคะ แต่ว่าเราทำกับข้าวเราไม่ชอบใส่รสดี จะใส่เป็นบางอย่าง บางอย่างก็ไม่ใส่ ต้องตีไข่ก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่พริก อันนี้พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็พริกแดงซอยด้วย อันนี้คือหอมใหญ่ แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี้มันจะหวาน เวลามาเจียวไข่ แล้วก็จะใส่ชะอมด้วยค่ะ ชะอมนี่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ให้มันหอม ไข่มดแดงนี้เราใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่าไข่มดแดงเราจะเอามาตีแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันแตก เนี่ยค่ะ เจียวก็จะหอม อันนี้คือไข่มดแดง ใช้ไข่ไป4ใบค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่มดแดงทรงเครื่อง ปรุงรสก่อน ปรุงรสเสร็จเราก็ใส่พริก ใส่หอมตีผสม อันนี้คือผสมไข่มดแดงให้เข้ากับไข่ค่ะ บางคนเขาจะเจียวใส่ไข่เฉยๆ แต่ทีนี้เรามาใส่เครื่องให้มันเป็นไข่เจียวทรงเครื่องไปเลยค่ะ ใส่ไข่มดแดงเยอะเลย อร่อยค่ะ อาหารสูง หากินยากนะคะ เราไปซื้อเขากินกิโลละ600นะคะ ไม่ใช่ถูกๆ บางคนอาจจะว่ากินมดกินตัวแมง นี่แหละค่ะ มีประโยชน์มาก สารอาหารเยอะ หอมหอมค่ะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นชิ้นเล็ก ทำชิ้นเดียวไปเลยค่ะ ไข่เจียวทรงเครื่องมันก็เหมือน ไข่เจียวละค่ะ เพียงแต่ว่าเราใส่ไข่มดแดงเยอะ เราใส่เครื่องเยอะ เราก็เลยเรียกว่าไข่เจียวทรงเครื่อง หรือว่าไข่มดแดงทรงเครื่อง หอมหอมค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ไปมันไม่สุกเราก็ต้อง ตัดกลาง ไม่งั้นมันจะสุกไม่เสมอ ถ้าทอดเป็นแผ่นน่ะ ให้มันเป็นแผ่นน่ะ มันก็จะมีแต่ไข่ มีแต่ไข่ไก่ มันจะไม่มีไข่มดแดง แต่ทีนี้เราทอดใส่ไข่มดแดงเยอะ มันก็จะดูน่ากิน เนี่ย มันมีแต่ไข่มดแดงทั้งนั้นเลย จริงๆ ถ้าเจียวไข่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว ทีนี้เรามาใส่ไข่มดแดงมันก็เลยแบบ มันจะสุกช้าหน่อย เพราะว่ามันหนาไง เครื่องเยอะ มันไม่แห้งนะคะ เพราะว่าไข่มดแดงมันเป็นน้ำ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย จริงมันสุกแล้ว แต่ทีนี้ไข่มดแดงมันเป็นน้ำไง ไข่มดแดงทรงเครื่อง กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นชะอมจะออกหอมๆ เนี่ยค่ะ ดูดิ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ไข่มดแดง อร่อยมากเลย ใครกินจะติดใจเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ด้วย ทั้งหอมทั้งอร่อยค่ะ อร่อยมาก เอาลาบงัวมาแลกกับบ่ยอมเด้อค่ะ บอกไว้ก่อนเด้อค่ะ สู้ไข่มดแดงบ่ได้เด้อค่ะ หอม ใส่พริกขี้หนูด้วย เนี่ยพริกขี้หนูซอย หอมใหญ่ซอย แล้วก็หอมแดงซอย ครบเครื่องค่ะ น่ากินไหมคะ เนี่ย อร่อยมาก กินกับข้าวนี่สุดยอด เสร็จแล้วค่ะ เผ็ดพริกขี้หนูนิดๆ อะไรจะอร่อยเท่า แซ่บหลายเด้อ กินนำกันเด้อผู้ใดอยู่ยุโรปอเมริกา ประเทศลาวประเทศไทย เมืองนอก อยู่ทงไฮ่ทงนา อาหารชั้นสูงค่ะ ไข่มดแดงทรงเครื่อง หอมหอมค่ะ ไข่มดแดงเยอะ ใส่เครื่องเยอะ ไข่มดแดงทรงเครื่องครัวทุ่งกุลา อาหารอร่อย เมนูอร่อยอีกแล้วค่ะวันนี้ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคนทุ่งกุลาค่ะ ช่องเล็กๆ เดินค่อยๆก้าวซาๆไปอย่างมั่นคงค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ